สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ผม ได้มาเว้าเรื่อง เตากับเลื่อยยนต์นะครับ เป็นหยังคนมีเตาถ่านถึงต้องมีเลื่อยยนต์นะครับ เพราะว่าผมประสบปัญหากับตัวเองมาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิด เฮาตัดไม้เผาถ่านเนี่ย ถ้าเฮาบ่มีเลื่อยนะครับมันก็ เมื่อยแล้วก็ลำบากเฮา หลายเท่านะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังนะครับ เฮาต้องตัดสินใจซื้อเลื่อยนะครับเลื่อยยนต์สักตัวหนึ่งตัวน้อยๆนะครับ เพราะว่าการซื้อเลื่อยยนต์ตัวน้อยๆก็บ่ยุ่งยากเรื่องใบอนุญาตนะครับซื้อได้เลยนะครับ บาเลื่อย ประมาณ 11.5 จังซี่นะครับ ซื้อได้เลยนะครับเลื่อยรุ่นเล็กนะครับเพราะว่ากฎหมายออกมาว่าบ่ต้องขออนุญาตนะครับอันนี้ก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆบางคนก็รู้แล้วบางคนก็บ่รู้นะครับก็ซื้อเลยนะครับราคาก็แล้วแต่เพื่อนสิเลือกเอาแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ผมมาแนะนำเพราะว่า ผมตัดไม้เผาถ่านน่ะ ที่แรกผมก็ใส่มือเนาะ ใส่มือมา เป็นปีนะครับ เลื่อยมือ พอที่นี่พอเฮาเลื่อยมือไปเรื่อยๆนะครับแล้วเฮาก็เผาไปเรื่อยๆที่นี่ มันเกิดรายได้ขึ้นมานะครับพอมันเกิดรายได้ขึ้นมาเฮาเฮ็ดงานบ่ทันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเลื่อยเลยครับ นะครับอันนี้คือสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นหยังคือต้องซื้อเลื่อยนะครับ เพราะว่าเฮาตัดไม้เผาถ่าน แล้วที่นี่ผลผลิตถ่านที่เฮาได้มา มันขายได้มันมีรายได้ขึ้นมา ที่นี่เฮาก็เลย คิดว่า เฮ็ดจั่งใดเฮา ต้องเฮ็ดให้ทันลูกค้านะครับเพราะว่าเฮามา เลื่อยมือนี่ก็บ่ไหวนะครับผมก็เลยได้ตัดสินใจซื้อเลื่อยนะครับอันนี้คือข้อดีสำหรับที่ว่าเฮาต้องซื้อเลื่อย นะครับ สำหรับ ปัญหาต่างๆสำหรับเลื่อยก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับ เพราะว่าการ ตัดไม้ เผาถ่านที่นี่ มันมีเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า พอเฮามีเลื่อยปั๊บนะครับ เราไม้นะครับที่ว่าเฮาได้มาจากการเผาถ่านนะครับ มันก็มาโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆมันก็มาโดยอัตโนมัติบางที่ เฮาไปตัดไม้ รับจ้างแน่ก็มีนะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ผมก็ได้มาบอกเป็นอย่างคือว่า คนมีเตา เดี๋ยวต้องมีเลื่อยนะครับ อันนี้คือการตัดสินใจ ของเพื่อนๆไปว่า ว่าเป็นอย่างคือต้อง ซื้อเลื่อยอย่างสินะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองทดลองเลื่อยไปเรื่อยๆครับเลื่อยมือก่อนก็ได้ครับบ่ต้องตัดสินใจแบบผมก็ได้ครับ แล้วเราก็สิได้รู้ประสบการณ์เองว่าพอเราขายถ่านได้แล้วมันก็สิบ่ทันนะครับ แล้วก็ประโยชน์ต่างๆมันก็สิตามมาเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคิดในข้อนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมได้มาบอก เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เป็นหยังคนมีเตาถึงต้องมีเลื่อยยนต์นะครับ <laughs> นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ มาบอกกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอกราบสวัสดีอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ